สวัสดีครับ มาดูการใช้โปรแกรม Movavi Video Editor Plus นะครับในการตัดต่อกันต่อนะครับในคลิปนี้เนี่ยจะมาดูวิธีการ Zoom in Zoom out นะครับ Zoom in Zoom out เนี่ยก็เหมือนการดูใกล้ดูไกลนะครับ ก็ในโปรแกรมนี้นะครับจะมีขั้นตอนการกระทำง่ายมากเลยนะครับนะครับสำหรับมือใหม่เนี่ยก็ทำได้ทำตามได้เลยนะนะครับง่ายมากสมมติมาดูคลิปนี้ก่อนนะครับดูคลิปนี้ก่อนนะครับคลิปนี้จะเป็นรถวิ่งธรรมดาแบบนี้นะครับอันนี้คือมุมกว้างๆเลยทั่วไปนะครับทีนี้ผมต้องการให้ซูมเข้าไปบริเวณนี้นะครับบริเวณนี้ของหน้าจอนะครับจุดนี้นะครับเเมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาเสร็จแล้วนะครับมันจะมีคำสั่งอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่เป็นสี่จุดอยู่ตรงนี้นะครับนะครับเขาเรียก more tools นะครับก็คลิกที่ more tools นะครับแล้วก็เลือกคำสั่ง pan and zoom นะครับ pan and zoom นะครับ pan ก็คือการถ่ายกล้องจากซ้ายไปขวาบนลงล่างพวกนี้นะครับเรียก pan นะครับ zoom in zoom in zoom out ก็เหมือนมองใกล้มองไกลนะครับนะครับโอเคเรามาดูการซูมก่อนนะครับวันนี้นะครับอ่าสมมติว่าผมต้องการซูมบริเวณนี้นะครับผมก็คลิกเข้าไปนะครับคำสั่งยังไม่ active นะครับเพราะว่ายังไม่เลือกคลิปนะครับต้องคลิกที่คลิปก่อนนะครับคลิปที่ทำการ active เสร็จแล้วเนี่ยจะมีกรอบสีเหลืองวิ่งล้อมรอบแบบนี้นะครับอันนี้คำสั่งจะเปิดให้ใช้งานนะครับถ้าท่านเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมคลิกไม่ได้เนี่ยนะฮะก็เกิดจากการไม่ได้เลือกคลิปนะครับก็คือคลิกคลิปของเราเนี่ยไม่ active นะครับให้กดที่คลิปก่อนแบบนี้นะครับคำสั่งถึงจะเปิดให้นะครับอ่ะมาลอง test กันดูนะครับสมมติผมเลือก zoom out นะครับผมดึง zoom out มาใส่แบบนี้นะครับจุดสังเกตนะครับเขาจะมีจุดสีฟ้ากับสีแดงนะครับสีฟ้าเนี่ยแปลว่าเริ่มต้นนะครับส่วนสีแดงเนี่ยจุดจบอ่าตอนนี้เปลี่ยนสีไปแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนสีไปแล้วนะฮะอ่ามาดูเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นจากภาพใกล้นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยเป็นภาพไกลนะครับมาดูภาพเต็มของจอนะครับสังเกตมุมนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าเริ่มต้นเป็นอย่างนี้นะครับตอนแรกใกล้ก่อนนะครับพอผมกด play นะครับผมกด play ตัวนี้ก็ได้นะครับอันเดียวกันนะฮะเห็นไหมครับเห็นไหมครับภาพจะถูกผลักออกไปนะครับก็คือ zoom out ออกไปเรื่อยๆนะครับเขาใช้สัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายลบนี่คือ zoom out นะครับตรงข้ามกันคือ zoom in คือตัวนี้นะครับลองเล่นดูได้นะครับอ่าคราวนี้มาดูคำสั่ง pan บ้างนะครับคำสั่ง pan ผมขออนุญาต undo ก่อนนะครับย้อนกลับไปคืนแบบนี้นะครับย้อนกลับเวลาทำผิดก็ย้อนกลับกดตรงนี้นะครับลูกศรย้อนกลับนะครับอ่าเริ่มต้นใหม่เลยนะครับผมไปที่หน้านี้นะครับผมไปดึงคลิปรถมานะครับรถอยู่ใน sample video นะครับ City นะครับตัวนี้นะครับผมดึงมาวางนะครับผมกดที่ more tools นะครับผมเลือกคำสั่ง top to bottom นะครับ top to bottom ผมดึงมาวางนะครับแบบนี้นะครับสังเกตพฤติกรรมนะครับของ ตัวนี้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับ นะครับ ผมจะลอง play ดูนะครับ เห็นไหมครับ เขาจะดึงไฟล์วิดีโอขึ้นไปนะครับ เป็นบนลงล่างนะครับจากบนลงล่างนะแบบนี้นะครับ เนี่ย ถ่ายจากบนลงล่างมานะครับแบบนี้ อ่านะครับเป็นการทำให้คลิปดูไม่น่าเบื่อนะครับมีการ pan กล้องไปซ้ายขวาหน้าหลังบนล่างพวกนี้นะครับก็เป็นเครื่องมือในการ pan และซูมนะครับแบบง่ายๆเลยนะครับ ลองเล่นดูได้เลยนะครับแค่ดึงมาวางแค่นี้เองง่ายมากนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะมีให้ดูเรื่องเทคนิคการตัดฉากเขียว นะครับคิดว่าคงได้ใช้กันนะครับ ไม่ยากนะครับอ่าไม่ยากเลยนะครับแล้วก็ใช้ได้จริงด้วยนะครับ ใช้ตอนไหนนะครับใช้ตอนที่ชวนคนดูมากดไลค์กดแชร์คลิปเรา นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ การซูมการ pan นะครับลองเล่นดูได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ